ทำออนไลน์คนเดียวให้สำเร็จไว ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ครูอัลฟ่าค่ะ วันนี้มาให้ข้อคิดนะคะ ในเรื่องของการทำออนไลน์แบบคนเดียวนะคะ หรือโซโล่เดี่ยวไปเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนทำออนไลน์ในยุคนี้นะคะ นั่นก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและรู้ใจตัวเอง รู้ตัวตนนะคะ เพราะนี่คือพื้นฐานนี่คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบสเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะไปต่อในระดับที่ง่ายและ flow เพราะว่าอะไร เพราะการที่คุณรู้ใจตัวเอง รู้ความชอบของตัวเอง และรู้ในเรื่องที่ตัวเองถนัดที่สุดเนี่ย มันจะทำให้คุณง่าย ง่ายต่อการที่จะไปในส่วนที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ เป็นการส่งเสริมได้ง่ายขึ้น และเจอลูกค้า เจอฐานแฟน เจอคนที่ใช้ง่ายขึ้น แล้วเจอกันใหม่ค่ะ